ผู้ฟังครับผลจากการโจมตีตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะครบเดือนมาแล้วนะครับตามรายงานล่าสุดนะครับว่าปรากฏว่าการโจมตีครั้งนั้น อิสราเอลไปโจมตีโครงการนิวเคลียร์โครงการหนึ่งของอิหร่าน ซึ่งถือว่าเป็นความลับสุดยอด แต่ดูเหมือนว่างานข่าวกรองของอเมริกา และก็อิสราเอลนี่นะครับยืนยันตรงกันนะครับว่าอาคารแห่งนี้นี่นะครับเป็นโรงงานผลิตอุปกรณ์สำคัญชนิดหนึ่งในการที่จะไปผลิตอาวุธนิวเคลียร์ เพราะฉะนั้นการไปโจมตีอาคารแห่งนี้นี่นะครับมันก็เลยกลายเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการโจมตีที่เมืองพาชินแห่งนี้ มันไปทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งก่อนการโจมตีนั้นไบเดนนั้นไม่ต้องการให้อิสราเอลโจมตีโครงการนิวเคลียร์เพราะว่ากลัวมันจะบานปลาย แต่การเป็นว่างานข่าวกรองที่มันยืนยันว่าโรงงานแห่งนี้สำคัญนี่แหละครับ มันก็เลยทำให้อิสราเอลนั้นต้องเปิดปฏิบัติการโจมตี และอิหร่านก็รอถอนแค้น